อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิป Tower of Fantasy ไม่ใช่ Hogwarts of Fantasy นะฮะ ตึง <laughs> โอเคก็มันมาจากว่าประเด็นวันนี้เลยนะ คือมาจากชุดเข้าใช่ไหม แล้วผมก็ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้สนใจนะ ผมไม่รู้ชุดเข้าด้วย มาเปิดผ่านๆข้างล่างดูว่าวันนี้มีอะไรทำบ้าง แล้วก็แบบ เอ๊ะ มีชุดมาแล้วก็แบบกดเข้ามาดู แล้วก็เห็นว่าเนี่ย มันได้อันเนี้ยสองชิ้น คือสี่สิบเศษมันได้หนึ่งชิ้นถูกไหมได้สองครั้งก็คือสองชิ้น แว่นก็เหมือนกันอีกสองชิ้น ซึ่งผมจำได้ว่าไอ้พวกเนี้ยแลกหนึ่งชิ้นน่ะมันใช้ประมาณหนึ่งพันเพชร ซึ่งสี่ชิ้นมันก็คือสี่พันเพชรแล้วนะ แล้วผมก็ยังจำได้อีกว่าไอ้ตู้เนี่ยรอบก่อนนะมันใช้เพชรฟ้าประมาณห้าพันกว่า ก็เลยเกิดอาการสงสัยว่า เอ๊ะ ถึงเราจะไม่เคยแลกอะแต่ถ้าเรามาซื้ออย่างเงี้ย มันตกเท่าไหร่วะ แล้วเราจะได้ตัวนี้ด้วย Data Repeater ซึ่งเราหาซื้อไม่ได้เนี่ย เออ เราจะตีราคาให้มันได้ประมาณสักเท่าไหร่ดี แล้วที่เหลือก็ถือว่าเป็นของของฟรีไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบเท่าไหร่ดีนะ เออ ผมก็เลยเริ่มมาจาก เริ่มจากอันนี้คำนวณก่อนว่า อันเนี้ยมันจะใช้เพชรเท่าไหร่ใช่ไหมสามสิบบวกหกสิบบวกแปดสิบบวกหนึ่งร้อยบวกร้อยยี่บวกร้อยเก้าสิบบวกสองร้อยสามสิบนะ อ่า ต่อ บวกสองร้อยแปดสิบบวกสามร้อยสามสิบบวกสามร้อยแปดสิบบวกห้าร้อยแปดสิบบวกเจ็ดร้อยบวกแปดร้อยยี่สิบบวกเก้าสี่ศูนย์บวกหนึ่งศูนย์หกศูนย์อ่ะ ทั้งหมดห้าพันเก้าร้อยนะ หมดละ เอาลากเร็วไป เออ ตามนี้ อันนี้มีอะไรอีกไหมสิบห้าดอลก็คือกดได้สิบห้าครั้ง โอกาส drop อ่าไม่เป็นไร คำถามคือถ้าเกิดผมได้ของที่อยากได้ก่อนแฟชั่นมาแล้ว ผมจะกดต่อดีไหมอ่ะมีอะไรอ่ะ Formula Expansion มีอะไรอย่างนี้ด้วยหรือ ข้ามไปเลยได้ไหม เอาเป็นว่าเราใช้ห้าพันเก้านะ กับของทั้งหมดนี้ ถือว่าเราซื้อแพ็คนะ เออ ซื้อแพ็ค ซื้อแพ็คห้าพันเก้าทีนี้เรามาคิดไอเนี้ยสี่ชิ้นใช่ไหมมันคือสี่พันเพชร เอ้ย เออ ผมคิดอย่างนี้ดีกว่า เอ่อห้าพันเก้าร้อยลบสี่พันเหลือพันเก้าอันเนี้ยเม็ดแดงเป็นละร้อยห้าสิบห้าเม็ด เอ่อแป๊บนึงนะห้าคูณร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบพันเก้าร้อยลบร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ปะเหลือพันหนึ่งร้อยห้าสิบพันหนึ่งร้อยห้าสิบคือค่าไอ้ repeater ห้าชิ้น บวกเสื้อบวกอะไรพวกเนี้ยสามคือสามชิ้นนี้ไม่นับเลยก็ได้นะ ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เลย ก็คือได้อวตารน้องมีอานะ ได้ผมใหม่ได้เสื้อ แล้วก็อันเนี้ย เออ ผมว่าถ้าเกิดละไอตัว repeater มันก็จะตกชิ้นละสองร้อยกว่ากว่าเหรออ่ะหารห้าชิ้นละสองร้อยสามสิบเออ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณ accept ได้กับ repeater ที่เพชรสองร้อยสามสิบอ่ะหนึ่งโลกว่าๆสองโลอะไรเงี้ย เออ ก็กดเนาะแล้วที่เหลือก็คิดว่าเป็นของแถมไปหรือคุณคิดว่า ไอ้นี่เป็นของแถมแล้วคุณซื้อเสื้อตัวนี้ในราคาหนึ่งพันเพชรอ่ะเออคิดอย่างนั้นก็ได้ เออ นะผมคิดสลัตตะเสร็จแล้วผมก็ เออมันน่ากดก็เลยมาพูดให้ฟังว่าเออจริงๆแล้วมันก็ แฟชั่นตัวนี้มันพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เหลือคือของไงคือของที่เราใช้ แล้วไอ้เสื้อบวกบวกผมบวกบวกของที่ได้ใช้คือชิ้นที่หาไม่ได้เนี่ย รวมกันเนี่ยสามสี่ชิ้นเนี่ยมันราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเองไง เออ คุ้มไหมอ่ะ คุ้มไหมเสื้อปกติเท่าไหร่อ่ะที่เรา ไหนดูเสื้อปกติสิ จำได้ว่ามันว่ามันมีเสื้อขายด้วยปะ เออเนี่ยโอ้โหก็เป็นพันเพชรนะดูดิ เออ เออเนี่ยเสื้อพันสองร้อยแปดสิบเพชรคุณได้เสื้อใหม่อีกหนึ่งตัวในราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรคิดแค่นี้ คิดน้อยไปเปล่าวะ <laughs> ผมไม่รู้ผมคิดน้อยไปเปล่านะแต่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 เอ๊ะแล้วผมจะเลือกยังไงอ่ะ อ่าคือคือผมไม่เคยกดอ่ะ ผมคือผมไม่ค่อยกดแฟชั่น ไปไปเลยไหม คือคือหนึ่งดอลคือหนึ่งเหรอ อ๋อแปลว่านี่คือผมก็ขยะเลยใช่ไหม เอาไป เอาไม่ทองเอ้ยเอ้ยเนี่ยเออถ้าเกิดผมได้พวกนี้ครบก่อนอ้าว อ้าว เฮ้ยนี่ผมคุ้มดิ <laughs> นี่ผมคุ้มแล้วดิเดี๋ยว his ตัว history ไม่มีเหรอ history อยู่ไหนวะ view detail reward เอ่ออ้าว เราจะดูว่าเรากดได้อะไรไปไม่ได้เหรอ เนี่ยอ๋อนี่โอ้ตาบอด เพราะผมกดไปแค่สองครั้งได้แล้วก็ผมใช้ไปเก้าสิบ โคตรคุ้มดิเก้าสิบชาเนียมได้ repeater ห้าชิ้น <laughs> หยุดกดด้วย โอเคไม่เป็นไรไปต่อแล้วนะมันอยากอยากได้อย่างอื่นด้วยแว่นเว่นอะไรพวกเนี้ยคือถ้าเกิดเราไปซื้อปกติอ่ะมันก็ราคาเนี้ยเออแต่เนี้ยเราซื้ออ่ะแล้วเราได้ได้แฟร์ได้อะไรเป็นของแถมไง พอคิดแบบนี้ก็เลยแบบว่าเอ้ยกดกดไปแล้วกัน ม่วงล้วนคือดวง คือมันต้องทองแล้วไหม คือมันทองเพราะว่าเรากดหมดมันหมดแล้วยังอะสีม่วงอ๋อยัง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 มีอยู่ <laughs> นึกว่าม่วงหมดแล้ว แล้วถ้าเกิดผมยังกดไม่ถึง ไม่ถึงสี่พันแต่ผมได้ของครบแล้วผมควรหยุดกดเปล่าวะ แต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าได้นะ โอ้ยทำไมไม่ อยากได้อุปกรณ์มากกว่าห้าเม็ดแดงอ่ะ เออ เออ เออว่ะ หรือว่าจริงๆถ้าเราได้นี้อีกสองอันเราก็พอเปล่าวะ พวกนี้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้ สุดท้ายก็คันมืออ่ะ กดมาขนาดนี้ใช่ไหม ผมว่ากดกดอีกทีได้นี่แน่เลยอะอะไรนะมันเรียกว่าอะไรอะ micro reactor ได้อะไรอะ โถ เนี่ย ครบ เหลือ <laughs> โอเค กดไป เออ อยากรู้ว่า ถ้าเกิดเรากดแค่เนี้ย มันเมื่อกี้มันห้าพันเก้าร้อยใช่ แล้วก็ reverse ไง อ้าว ต้องต้องเคลียร์ก่อนเนาะ อ่ะ ห้าพันเก้าร้อยลบหนึ่งศูนย์หกศูนย์ลบเก้าสี่ศูนย์ เออว่ะ ผมกดไปแค่สามพันเก้าก็คือ เฮ้ย ผมก็คือได้อันนี้ฟรีไง เพราะว่าแค่อันนี้กับอันนี้ก็สี่พันแล้วอ่ะ นี่กดไปสามพันเก้าได้เม็ดแดงห้าเม็ด เออสำหรับเพื่อนที่กดมาแล้วมันได้แบบนี้นะ ผมคิดว่าคงมีหลายคนที่ได้แบบราวๆเนี่ย ก็ก็ก็อาจจะหยุดแค่นี้นะ ก็คือจุดคุ้มแล้ว กำไรอ่ะ สี่พัน นี่ผมเท่ากับผมได้ของมูลค่า สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ผมใช้แค่ สามพันเก้า แล้วยังได้ไอ้นี่ฟรีมาด้วยห้าอัน เออ เออ แต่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 ส่วนตัวก็ เอาเหรอ ผมไม่ได้ ไม่ได้อินอะเอาเป็นว่าผมคงหยุดแค่นี้ไม่ไม่ไม่อินกับชุดจริงๆ <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนๆมาบิ้วกันต่อผมอาจจะไปกดเองก็ได้นะแต่ขอขอไปคิดก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้แบบ ชุดมันไม่ไม่ได้โดนใจขนาดนั้นนะผม ผมยังชอบชุดรูบี้กับชุดทหารมากกว่า ตอนนี้ก็ยังใช้แค่ชุดรูบี้กับชุดทหารเนาะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมน่าจะเป็นคลิป ไม่รู้คลิปอูมิจะมาก่อนหรือคลิปสามน้ำแข็งจะมาก่อนเนาะเพราะว่าสามน้ำแข็งผมต้องวานให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเขา test ให้ก่อน ก็รอผล test เขาอยู่ แล้วเดี๋ยวมา test เทียบกับเอ่อ เป็นอลิซากิ ลิน ก็คือสามน้ำแข็งกับสองน้ำแข็งหนึ่งลิน ว่า damage มันต่างกันแค่ไหนยังไงเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้ไปคุยค่อยคุยคุยกันในคลิปต่อๆไปใครที่ยังไม่ subscribe ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ